สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck รถดับเพลิงครับไตเริ่มหลังนะครับ มือแรกมีเป็นแม็กซีนะ มีมอนิเตอร์ครับ มีฟิลด้วย แล้วก็เป็นคอนเทนครับกับใบยิงนะเอ็กติ้งก็มีแม็กซีครับ เดี๋ยวเราใช้แม็กซีเดี๋ยวเรารู้เอานะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่บายครับ แล้วก็มีแม็กซีครับ แล้วก็ปาเลยนะ เพราะว่าคาชาเยอะนะ อาจจะได้จั่ว หรือว่าถ้าเกิดเขาไม่เกรงใจแม็กซีเนี่ยเราก็ได้ของมาเพิ่มนะ เพราะ deck เรายังขาดตัวเล่นอีก แม็กซี่ครับ อ่ะรีโซฟสเลตนะ ตัวนี้เป็นเทเลเมนต์ครับ เทเลเมนต์ก็ ถ้าคนมันใจรักนะเขาก็เล่นต่อ ก็เป็นเรโนฮาครับ normal เรโนฮานี่ดีนะ เพราะว่ามันโม่เรเมนต์แม่นๆหนึ่งตัว เพราะว่าตอนนี้เทเลเมนต์อ่ะ มันเหลือน้อยมากๆแล้ว ก็โม่ชี้เป้าได้ก็ถือว่าดีนะ โม่เป็นฮันนี่ครับ อันนี้ก็ฟิวชั่น เป็นคีคาร์ลอสนะ ก็จั่วครับ ตัวนี้เขาเล่นอะไรก็ช่างเขาครับ เพราะว่าเราจั่ว แต่ว่าตัวนี้เราจั่วดีนะ จั่วเป็นอิมเพลด้วย พอตัวพวกนี้ใช้เอฟเฟกครับ เราก็ใช้ Impulse นะ ทีบิวตัวเอง สเปรย์เพื่อนได้หนึ่งตัว Impulse ครับ ทีบิว สเปรย์ รีโซฟนะ ก็สเปรย์ครับ เพราะไงเขาทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเขาทุ่มทุนสร้างขนาดฟิวชั่นเป็นเรโนฮาร์เพื่อดีดหัวจ่ายก็ช่างเขาละ เขา search เป็นใบคว่ำนะครับ จับคว่ำนะ สมัยนี้คว่ำก็คว่ำก็เก่งแต่เวลาเจอพวกคาชาเนี่ย ดีกว่าใบเดเกตเยอะ ตัวนี้เป็นพัดครับ พัดก็ค่อนข้างสวยนะ แต่ว่าช่วยไม่ได้ครับ เลือกไปดูมือด้วยนะ ค่อนข้างน่าเกลียดเลย อันนี้เป็นเทคที่น่าจะดีที่สุดของพัดละ ดูมือครับ เขาได้รู้มือแล้วด้วย แล้วเขาก็ได้ตัดมือเราใบหนึ่ง เขาเลือกเป็นตัดฟิลนะครับ ตอนแรกก็เสียวๆอยู่นะ ว่าถ้าเกิดเขาตัดเป็นมอนิเตอร์ มอนิเตอร์ไปจะลำบาก เพราะตาหน้าต้องเล่นมอนิเตอร์นะ เซตหนึ่งครับ แล้วก็ผ่านเลย ตรงนี้เป็นใบใบครับ แต่ว่าใบใบเนี่ยมันมีเป็นเทคเล็งเป้านะ เพราะงั้นมอนิเตอร์ที่เขาเหลือไว้ให้เราครับ เดี๋ยวเรา summon มอนิเตอร์ แล้วก็กดเทคหัวจ่ายครับ search เขาก็จะใช้ไอใบคว่ำคว่ำหัวจ่ายไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้ามีเพื่อนอยู่จะกันเล็งจั่วครับจั่วรถใหญ่นะ รถใหญ่นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย เพราะเดี๋ยวเรามีอิมเพลได้หลุมละ ขาดแค่ใบเดียว เม็ดหนึ่งครับ summon มอนิเตอร์ลงไป แล้วก็กดเทคครับเมื่อ summon จะได้ search กับดักใบหนึ่งขึ้นมือ ตัวนี้เขาไม่เปิดนะครับ เป็นรีฟอร์สแล้วก็ใช้เป็นหัวจ่ายครับ กดเทคจะ search เลย search เป็นไฟเอนจินนะครับ เพื่อฟาร์มบอร์ดนะ spam board เยอะๆ ไปต่อครับ ลิงนะ เพราะว่าเพื่อที่จะต้องเคลียร์ให้หลุมมีสองตัวครับ เพื่อจะลงรถใหญ่นะ เพราะว่าเมื่อตะกี้มันมี มีหลุมใบเดียวทำให้เรียกไม่ได้ แล้วก็เอฟเฟกรถใหญ่เลยครับรีมูฟสองตัวสเปรย์ตัวนี้จะระบาดนิดหน่อยครับ ตรงที่เราไม่มีฟิลนะเอฟเฟกของไฟจี้ครับ เห็นเพื่อนโดดก็โดดตามได้ แล้วโดนคว่ำครับ ไอไฟจิ้นมันก็ดีนะ เพราะว่าเด็กเขาอะสเปรย์แน่ๆใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาสเปรย์แล้วก็สเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว ก็สเปรย์ไปหัวใจมาก็ได้เทคครบๆนะ โม่ อ๋อใช้ใช้เสร็จปุ๊บจะได้โม่ทีละเป็นหนึ่งตัวก็โม่เป็นชื่อเล่นครับ สองตัวครับเป็นลูคารอสนะลูคารอสนี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญเลยครับเพราะว่าตามแผนเดิมอ่ะเราจะใช้ไฟจีนแทนสเปรย์เพื่อนพอเป็นลูคารอสอ่ะลูคารอสมันก็ จะ negate effect ที่สเปรย์ได้ครับถ้าเกิดใช้ไปปุ๊บไอ้ไฟจีนก็ตายฟรีนะเพราะงั้นเราก็ช่างมัน เซตสามครับทันเลยตัวนี้เรามีใบใบครับใบยิงแล้วก็มีเพิ่มพลัง ถ้าเขาตีมาเราค่อยเพิ่มพลังก็ได้ครับมันจะกลายเป็น สี่พัน นะก็จะใหญ่กว่า ใช้ไปครับลงเป็น ตัวนี้ครับซีแมซีแมนี่ก็ search นะใช่ไหม ถ้าการเป็น normal สามารถส่งออกเป็นโม่นะครับโม่น้ำก็คือโม่ปุ๊บเพื่อก็จะที่จะได้ฟิวชั่นต่อดี ก็ไปปล่อยครับไม่ต้องไปอะไรมาก ตอนนี้ เขาใช้เป็นฮันนี่ครับ ฮันนี่จะฟิวชั่นนะตอนนี้เราต้องเปิดเป็น contain ครับเพื่อใบลูคารอสครับเพราะเดี๋ยวตอนนี้ไฟเอนจินจะต้องสเปรย์เพื่อนนะ ใบเลย ใบแล้วมันจะตีไม่ได้เลยนะเพราะใบที่บอกว่าชี้ตัวหนึ่งตัวนั้นห้ามตีแล้วก็ negate effect รีโซครับ อันนี้ฟิวชั่น ออกเป็นขี้คาร์ลอครับ แล้วก็ขี้คาร์ลอสกดเทคนะมันจะได้ search หรือโม่ทีละเมน แล้วก็ไฟที่ครับปากคาบสเปรย์เราสเปรย์เพื่อนจาก deck ได้หนึ่งตัว รีโซครับสเปรย์สเปรย์หัวใจนะเพราะหัวใจจะไปต้องใช้ โม่ครับโม่เป็น ทีละเมนคาชานะ เอฟเฟกของทีละเมนคาชาก็ถ้าเกิดการไม่ตกหลุมด้วยเอฟเฟกการ์ดก็โม่สองใบ โม่ครับเป็นโม่เวทกับแม็กซีนะ แล้วก็ตีครับเขาก็ตีเป็น ซาไลวูครับช่างมันครับมันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว ไม่สอง เอฟเฟกของคีคาร์ลอครับก็กดเทคแล้วก็ อะไรนะสเปรย์ป่ะอ่าสเปรย์เทเลเมนต์หนึ่งตัวจากมือหรือหลุมถ้าทำเสร็จปุ๊บก็ส่งลงหลุมได้ เขาชี้ตัวเองนะครับตอนนี้เปิดเป็น เอ็กซ์ ครับ ยิงจริงๆตรงนี้ไม่ควรจะยิงคีคาร์ลอนะครับน่าจะยิงลูคาร์ลอสมากกว่าน่าจะกดผิดนะ ก่อนช่างมาครับยังไม่ได้ส่งผลอะไรกับเกมเท่าไหร่นะสเปรย์ครับเป็นคาชานะเทเลเมนต์คาชา ก็มีเทคที่ว่าถ้า normal สเปรย์ครับจะได้โม่สามใบ ก็โม่ครับโม่สาม แล้วก็มีชิเลนครับชิเลนบนมือนะสเปรย์ได้สเปรย์ปุ๊บก็โม่ครับโม่ยาวๆ โม่เป็นทิ้งครับทิ้งเป็นเรโนฮาร์ดนะแล้วก็โม่สามใบครับเป็นอุระละไซเฟมแม่โอ้ hand trap เยอะมากนะไอ้หมอนี่ เขาผ่านนะครับเข้าเธอเรา ที่เราต้องหาทางแก้ไปเรื่อยๆครับตัวที่ลูคารอเขาใช้เฟกได้แล้วเดี๋ยวเราใช้พวกหัวใจหาเพื่อนมาก็ได้แล้วเราก็มีรถใหญ่ครับเดี๋ยว flip รถใหญ่มาตีเลยก็ได้ง่ายๆ flip รถใหญ่ครับเอฟเฟกของหัวใจครับจะ search เพื่อน เขามีเป็น ชีนิวครับแล้วเราก็ดันมีหัวใจในหลุมด้วยนะก็ค่อนข้างจะแย่มันลงไปได้ไงนะ โดนโมหรือเปล่า หรือว่าลงไปเองน่าจะลงไปเองนะ ช่างมัน ตัวรีบูครับเอา search เลยนะ แล้วก็เอฟเฟกของรถใหญ่ครับ เราไม่มีไม่มี field มายัดนะเพราะว่าเรา search ไม่ได้หัวใจเราก็ใช้เอฟเฟกรถใหญ่ครับเอาเวทที่เหลือครับมาเซต เป็น Rescue ครับกับ Alert นะ Battle ครับเราก็ตีลูคาร์ลอสเลยครับแล้วก็เปิด Reinforce ครับเพื่อที่จะเพิ่มพลังให้รถใหญ่นะ เคบอร์ด ตีเลย แล้วก็ไฟจี้ครับตีชิเลนทิ้งครับอย่าไปฆ่ามันวิธีแปลกๆนะเพราะถ้าเกิดเราฆ่าด้วยเฟกกาเขาจะฟิวชั่นต่อจะสู้ยาก แล้วก็ไอ้คาชาเทราเมนนี่ไร้สาระละเทคมันมีแค่ตอน ไอ้นี่มั้ง มีเทคแค่ตอนสเปรย์ครับ ไม่มีความหมายนะ แล้วก็พันเลย เข้าใจฝ่ายครับมือหมดแล้วนะน่าจะพอได้อยู่ โอ้โจใบเดียวครับโจได้เป็นใบชุบนะสเปรย์ทีละเมนต์หรือวิสาตาฟอสจาก เด็กหรือหลุมได้สเปรย์เป็นคีคารอครับ แล้วก็ส่งนะเอฟเฟกต์คีคารอได้โม่เพิ่มอีกห้าใบ ตรงนี้มีเทคสเปรย์ครับไฟจินสเปรย์เพื่อนสเปรย์เป็น แอริเตอร์ครับ search field นะพอเดี๋ยวตอนหน้าเราต้องรีของละพอเดี๋ยวเราปัก field ปุ๊บเราก็รีของเล่นเหมือนเดิมครับเพราะตอนนี้บอร์ดเรานำมากๆนะ โม่ห้าใบครับ ได้เป็นสคีมนะมีฮันนิสด้วยซีแมร์ครับแล้วก็แกมมากับเฟเลีย ตอนนี้ก็รีเชคครับสคีมตกหลุมจะได้ search กับดักทีละเมนต์ขึ้นมือ และตอนนี้ครับเราก็ใช้เอฟเฟกต์ของแอริเตอร์ครับ จ่ายนี่นะจะสเปรย์จากมือแล้วก็เปิดเป็น alert ครับ alert เพื่อ search ของขึ้นมือได้ ริโซครับ search เป็นเครื่องบินนะ แล้วก็แอริเตอร์ครับ search เวท แล้วเขาก็ search เป็นทีละเมนต์ใบควับอีกแล้วมั้ง ใช่เป็นควับ อันนี้ครับฟิวชั่น สามตัว เป็นเคริโดฮาร์ดนะ เขาก็ได้ยัด deck เราใบหนึ่ง เขาเลือกยัดเป็นรถใหญ่ครับก็ช่างมาครับเดี๋ยวว่าค่อยเรียกใหม่ แล้วก็เลฟเฟกของรีนฟอร์ครับ รีบูทมันเอาเวทมาเซตได้ พอเราได้ field แล้วนะเดี๋ยวเราค่อยปัก field ไปเก็บ เอาเอาเลยมาเซตนะ ก็โดนเตะครับช่างมัน แล้วก็ตีไฟจี้ครับไฟจี้ก็ระเบิดไปเลย แล้วก็แอริเตอร์ครับตอนนี้เราเหลือรถหัวใจนะไม่เป็นไรเหลือหัวใจตัวเดียวก็พอเล่นได้ ตอนนี้ว่าต่อครับเอฟเฟกของเลคิวครับ ชุบเป็นไฟจี้ขึ้นมานะเพราะว่าเดี๋ยวไฟจี้มันสเปรย์เพื่อนได้ใช่ป่ะชุบพวก ไอ้นี่มาก็ไม่มีความหมายนะชุบแอริเตอร์มาก็ใช้ไม่ได้ละ แล้วก็เห็นเพื่อนสเปรย์ครับเครื่องบินก็โดดเลย ไม่ต่อครับเขาเซตหนึ่งนะก็เป็นไอใบคว่ำเมื่อกี้แหละ เข้าใจครับจัวจัวอิมเพลนะอิมเพลก็ดูไม่ค่อยช่วยอะไรแต่ว่าเราใช้เอฟเฟกของไฮแดนครับ search search รถใหญ่นะเอามาเล่นก่อน เอฟเฟกรถใหญ่ครับรีมูฟสองใบสเปรย์ โรลเลอร์ แล้วก็เป็นคว่ำครับแต่ว่าไม่สำคัญเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ไฟจีนสู้กันเดี๋ยวเพราะว่าพอปักฟิลปุ๊บเนี่ย พลังมันจะเพิ่มห้าร้อยนะ โม่อีกแล้วครับ เอฟเฟกต์คันนี้นะก็ฟิวชั่นเหมือนเดิม เอฟเฟกต์ของเทโดฮาครับ อะไรนะถ้าเกิดมีมอน เขาน้ำตกหลุมจะสามารถชี้การ์ดหนึ่งใบของฝั่งข้ามออกเตะกับ deck ได้ ก็ลองเตะครับซ้ำซ้อนนะ ตอนนี้ฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกต์ครับเรามีอิมเพลนะเราใช้เอฟเฟกต์อิมเพลเลย ทีวิวครับสเปรย์หนึ่งตัว แล้วก็เอาเลยครับ เติร์ดนะ เอาเลย search เป็นไอริเตอร์ไปเล่นนะ แล้วก็อิมเพลครับสเปรย์รถมาเพราะเดี๋ยวเขาจะเตะรถคันนี้ยก เข้า deck เข้า deck เลย อันนี้ครับสเปรย์ ฟิวชั่นเป็นเขาไม่ได้เรียกเป็นลูคารอนนะครับเรียกเป็น ไอ พี ดี แพนละ พี ดี แพนนี่ก็ speed สองครับวางเม็ดแล้วก็ใบได้ก็ถือว่าใช้ได้นะ รีโซครับ อ่าฝาคาบสเปรย์ไฟจินได้สเปรย์เพื่อนหนึ่งตัวครับ แล้วก็รถใหญ่มีการ์ดเราออกจากสนามด้วยเอฟเฟกต์ของฝ่ายข้ามยิงคืนไปหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะยิงไอ้หมอนี่ทิ้งไปเลยเกะกะ แล้วเขาก็ chain ครับ chain ใบได้นะ เพราะใบรถใหญ่ครับก็ไม่ได้ยิงครับไม่สำคัญอยู่แล้วเพราะพลังมันต่ำ แล้วก็ ยิงไม่ได้นะครับ เอฟเฟกต์ของไฟจินสเปรย์สเปรย์เป็นแอลิเตอร์นะ แอลิเตอร์ครับ search search field ไว้นะเผื่อเผื่อไม่ได้ใช้ ปรับ field เลย เฟกฟิลครับยัด เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับเวลาสู้กับพวก deck control พวกนี้มันต้องค่อยๆดูดีๆแต่ว่าทีละเมนมันไม่ค่อยเก่งแล้วแหละ deck เรายังพอได้เปรียบนะพอเราตั้งบอร์ดได้แล้วมันก็สบายแล้วก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Tearlaments เมื่อตะกี้นะครับก็เป็น Tearlaments ที่ใส่พวก engine คาชามานิดๆหน่อยๆครับไปช่วยเล่นนะ ก็เป็น Tearlaments เป็นหลักแหละน่าจะยังใจรักมากๆนะไอ้หมอนี่ ก็ list deck ครับใบแรกครับเป็นไดเวอร์นะเพราะว่ามีแกมมาครับ แม็กซี่สามอุลาระสามแล้วก็พวก Tearlaments ก็ใส่เต็มนะฮาร์นิต มีสโนด้วยแล้วก็ไอโตโมมีชิเลนสองตัวครับ เรโนฮาร์ดมีหมาด้วยชาดอเพราะว่าใส่วินด้านะ เป็นเรียสองครับคาชา Tearlaments เสิร์ตนักรบ โมไอเป็นสูตรถังคุณโง่นะไม่ใช่โมเวทที่บอกเมื่อกี้ แล้วก็ใบที่ว่า ทักสั่ง เตะมอสมั้งดีดมอสขึ้นมือได้ใช่ป่ะแต่แรงพันห้าประกาศหนึ่งธาตุแล้วก็หนึ่งเผ่าฝั่งข้ามจะต้องเอาไอตัวนั้นอะส่งลงหลุมก็คือส่งเลยครับแบบว่ามันใช้สู้กับแปดหกด้วยนะตัวนี้เก่งมากๆถัดไปก็เป็นพัดครับ แล้วก็ใบชุบเมื่อกี้มีพัดใหม่ด้วยมีฟิลสคีม ชีนิวครับ ไอ้เป็นฮาร์ดบีดนะก็เตะใบหลังกับเด็ก ไอ้ที่เป็นใบคว่ำ แล้วก็ซูริกครับอันนี้เป็นใบใบ เอ็กต้าก็เป็นวินด้าครับที่คาร์ลอสมีพีเดแพนลูคาร์ลอสเคโดฮาร์ด บารอน แล้วก็เป็นไทม์คีปครับมีแฟนทอมบีดด้วยไอเครื่องบินนี้ก็เก่งนะแต่เป็นพวกแรงเจ็ด มีซุดด้วยครับมีแกะด้วยไอ้นี่ใครไม่เคยเห็น แล้วก็พวกตัวลิงก์ตัวใหม่ครับมีผู้หญิงไฟนะไม่รู้เรียกยังไง น่าจะใส่มาสวยๆเฉย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเด็กทีละเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ